ฮัลโหล หึ จะมาบ้านเราใช่ไหม โอเค แล้วมายังไงอ่ะ อ๋อ นั่งวินหน้าปากซอยมาใช่ปะ เออเออเรียกมาแล้วกัน อืม แค่นี้ก่อนนะ
ใครโทรมาเหรอลูก
อ๋อ มิวสิกไงครับแม่
อ้าว ทำไมเขานั่งวินมอเตอร์ไซค์มาล่ะ แล้วรถที่บ้านเขาไม่เอามาเหรอ
อ๋อ รถที่บ้านเขาเข้าศูนย์อยู่นะแม่ ก็เลยต้องนั่งมอไซค์มา
เอ๊ะ เสียงรถมอเตอร์ไซค์นี่ ต้นน้ำไปดูซิใครมา
ได้ครับ
เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาทค่ะ
นี่ครับ เอ้าพี่นปิงนี่
ใช่ พี่เอง
โหพี่ไม่เจอกันนานเลยนะพี่ พี่มาแอบวิ่งวินนี่เอง
อ้าวมิวหมอเหรอ
เออดิ
อ้าวพี่น้ำปิง ยังวิ่งวินอยู่เหรอครับ
โธ่ก็พี่ชอบวิ่งวินนี่ มันอิสระดี
อะไรเนี่ย
งั้นพี่น้ำปิงเข้าไปในบ้านก่อนไหมครับ
เออ
ต้นน้ำ จะพาใครเข้าบ้านอ่ะ
อ๋อ ก็พี่น้ำปิงไงครับแม่
ฮะ น้ำปิงเหรอ ได้ข่าวว่าเรียนจบปริญญาตรีมาแล้วสิ
ใช่ค่ะ หนูเรียนจบแล้วค่ะ
ทำไมไม่ไปหางานทำดีๆ มีปัญญาทำได้แค่นี้เองเหรอ น่าสงสารพ่อแม่เธอนะ ส่งเงินเรียนแทบตาย ได้แค่นี้เองเหรอ
แต่แม่ครับ พี่เขาทำอาชีพสุจริตนะครับ
ใช่ครับ แถมได้เงินดีด้วยครับ
หืม อาชีพดีแค่ไหน ต้องออกไปตากแดดตากลม เธอดูฉันนี่อยู่แต่บ้าน นี่นี่อะไร ได้เงินเป็นแสนแสนแล้ว รู้จักไหมการเทรดหุ้นน่ะ ทำเป็นหรือเปล่า เนี่ย
รู้จักสิคะ และรู้จักอันตรายของมันด้วย แล้วคุณล่ะ รู้ไหม
คนอย่างเธออ่ะอย่ามาสอนฉันนะ ไปต้นน้ำเข้าบ้าน
ครับ
หนูทำอะไร
เอ๊ะ เข้ามาแล้วนี่
อ้าว ต้นน้ำโทรสั่งข้าวเหรอ
ใช่ครับแม่
อืมไปเอาสิ
ครับ นี่ครับ
เป็นไงบ้างต้นน้ำ
อ้าวพี่น้ำปิงเองเหรอครับ เขามากินขนมกับน้ำบ้านผมไหมครับ
มันจะดีหรอ
นี่เธออีกแล้วเหรอ ฉันบอกเธอแล้วใช่ไหมว่าอย่าเข้ามาบ้านฉัน
ถ้าไม่ทำงาน ฉันก็ไม่อยากมาบ้านคุณเท่าไหร่หรอกค่ะ
ดี อย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีกนะ
แม่ครับไปกินข้าวเถอะครับ เนี่ยพี่เขาเข้ามาส่งพวกเราแล้ว
ฮะข้าวเปื้อนมือคนแบบเนี้ยฉันไม่กินหรอก
ไม่เป็นไรค่ะ แต่คุณระวังไว้นะคะ สักวันคุณอาจจะจนยิ่งกว่าฉันอีก
<laughs> ไม่มีทางคนอย่างฉันน่ะรวยเป็นล้านๆแล้ว ฉันไปเลยนะ ฮะอะไรเนี่ยเป็นไปไม่ได้หุ้นที่ฉันลงทุนไว้ตกหมดทุกตัวเลยเหรอ ฉันต้องกลายเป็นคนหมดตัวแล้วเนี่ยไม่จริง
แม่ครับ เป็นอะไรเหรอครับ
ก็หุ้นที่แม่ซื้อไว้อะมันตกหมดเลยเนี่ยเราขาดทุนเป็นล้านเลยนะ เราจะกลายเป็นคนหมดตัวแล้วเนี่ยโอ๊ยตายแล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ยฉันจะต้องขายรถขายบ้านแล้วสิเนี่ย
แล้วพวกเราจะไปอยู่ที่ไหนกันล่ะครับ
เอกสารเนี่ยฉันเซ็นเรียบร้อยแล้วนะ
ครับผมนี่ครับค่ารถนับเงินดูครับครบนะครับ
อืมแล้วเรื่องบ้านล่ะคะ
เรื่องบ้านก็ผมคุยกับผู้ซื้อแล้วนะครับคาดว่าอีกสองสามวันเขาจะมาดูบ้านเนี่ยครับ
เออช่วยเร่งๆหน่อยนะคะเจ้าหนี้อ่ะเขาทวงมาทุกวันเลยตอนเนี้ย
ถ้างั้นผมไปเลยนะครับ สวัสดีครับ
เฮ้ยต้นน้ำใครขับรถบ้านนายไปไหนวะ
เออรถเราต้อง
ป้าน่ะขายรถไปเองแหละ
ใช่
โห ถึงขั้นต้องขายรถเลยเหรอ
ใช่แล้วแหละแม้กระทั่งบ้านหลังเนี้ยป้าก็ไม่รู้จะได้อยู่ที่นี่อีกหรือเปล่า
แม่กับเราอะคิดว่าคงต้องขายบ้านหลังนี้ทิ้งแล้วก็ไปอยู่กันที่ต่างจังหวัด
ไม่เป็นไรนะเพื่อนเราเอาใจช่วย
ขอบใจมากนะเพื่อน
อืมขอบใจนะจ๊ะมิว ไป่ะต้นน้ำมิวเข้าบ้านก่อน ใครให้เธอมาน้ำปิง ฉันบอกเธอแล้วใช่ไหมว่าอย่ามาเหยียบบ้านฉันอีก
หนูคงไม่เหยียบไม่ได้หรอกค่ะ แล้วคุณแน่ใจเหรอคะว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านของคุณ
ทำไม บ้านหลังเนี้ยมันยังเป็นบ้านของฉันอยู่ ฉันจะให้ใครอยู่ก็ได้ เธอใส่หัวไปเลย
คุณแน่ใจนะว่าคุณอยากจะไล่ฉันจริงๆ
ฉันแน่ใจสิ เธอออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้นะ ไปได้แล้ว
สวัสดีครับคุณพี
อ๋อ สวัสดีค่ะ เออ มาเรื่องนั้นใช่ไหมคะ น้ำปิงรีบกลับไปเลย
ครับผมมาเรื่องซื้อขายบ้านของคุณแล้วครับ
เออ คนที่จะมาซื้อบ้านฉันมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับมาแล้วครับ
น้ำปิง ออกไปเลย รีบกลับไปเร็วๆนะ ฉันจะรีบทำธุระของฉัน อย่ามาเกะกะ
เอ่อคุณพีครับผมว่าเราให้คุณน้ำปิงกลับไปไม่ได้หรอกครับ
อ้าว ทำไมล่ะคะ เดี๋ยวคนซื้อเขาก็จะมาแล้ว
ก็คุณน้ำปิงนี่แหละครับคือคนที่จะมาซื้อบ้านของคุณและที่สำคัญนะครับรถที่คุณขายไปคราวที่แล้วอ่ะคุณน้ำปิงนี่แหละครับเป็นคนซื้อเอง
ฮะ ขับวินมอเตอร์ไซค์อย่างเธอเนี่ยนะ มีเงินมาซื้อรถซื้อบ้านฉัน
ใช่ค่ะ แล้วฉันก็ไม่ได้ขับแค่วินมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวด้วยนะคะ ฉันเปิดบริษัทขนส่งโลจิสติก ตอนนี้ก็ทำกำไรได้มากเลยค่ะ
ใช่ครับบริษัทเรามีอัตราเติบโต สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับและที่สำคัญผมก็เป็นทนายของบริษัทเองแหละครับ
ต่อไปคุณก็อย่าดูถูกคนอีกนะคะ แล้วก็รีบขนของออกให้หมดภายในสิ้นเดือนนี้ด้วยนะคะ ฉันจะใช้บ้านนี้เป็นโกดังเก็บของ